การวิ่งก็คือการลงทุนนะ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย คุณต้องมีวินัยเท่านั้นครับ
ผมเปรียบเสมือนกับการวิ่งมาราธอนเลยระยะทางเนี่ยสี่สิบสองกิโลพอเราวิ่งได้แค่สิบกิโลเนี่ยเราก็จะมองว่ามันไกลเกินกว่าที่เราจะทำได้มันเหมือนกับช้างตัวหนึ่งครับแล้วเราเนี่ยอยากจะเขมือบช้างตัวนั้นทั้งตัวแต่วินัยจะบอกว่าคุณจะต้องหั่นช้างตัวเนี้ยออกมากี่ท่อน แล้วคุณจะต้องกินมันอีกกี่ชิ้นจนกระทั่งคุณกินได้ทั้งตัว
ไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนแรกในชีวิตเนี่ยซ้อมสองเดือนนะซึ่งมันจะมีวันที่พี่โบอ่ะชวนไปวิ่งตีห้าอย่างเงี้ย คำถามคือมีใครอยากลุกไปวิ่งตีห้าบ้างไม่มีนะ ถูกไหมแต่เราต้องไปเพราะมันต้องซ้อม ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก มันเป็นเรื่องที่ต้องทำหรือไม่ทำ
ตอนเริ่มวิ่งเนี่ยผมพยายามที่จะเร่งให้เร็วกว่าคนอื่นเราจะต้องแซงเขากลายเป็นว่าเราเนี่ยวิ่งวิ่งหยุดหยุดทำให้เราเนี่ยถูกเขาแซงไปเรื่อยๆในมุมมองของผมมันคือการรักษาวินัยในจังหวะของตัวเองให้นานพอ ไกลพอสุดท้ายมันถึงจะกลายเป็นความสำเร็จครับ
เราไม่สามารถมองเห็นหลังหูตัวเองได้นะครับ มันจำเป็นต้องมีคนมามองให้เรา ผมคิดว่าทุกคนน่ะควรมีโค้ชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนก็ตาม ถ้าเรามองมุมแคบๆเนี่ย อันนี้มันก็คือโค้ชที่มาคอยดูแลเราให้มันตรงจุด
พอเราเข้าใจกลไกของวินัยแล้วว่ามันมาจากนิสัยนะ นิสัยเนี่ยมาจากพฤติกรรมเล็กๆ พอเรากลายเป็นคนที่มีวินัยที่แข็งขึ้น จากที่เราเนี่ยเคยเป็นทาสของอารมณ์เราจะเป็นนายของมันครับ แล้วคุณจะคุมตัวเองได้ มี self-control ร้อยเปอร์เซ็นต์